วันนี้วันหยุดเรามาทำมะม่วงน้ำปลาหวานกินกันดีกว่า เครื่องผสมส่วนผสมของน้ำปลาหวานมีน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายแดง เกลือป่นนิดหน่อยน้ำปลาดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำค่ะ มีมะม่วงเปรี้ยว วันนี้ก็เลยจะทำน้ำปลาหวานค่ะ มีหอมแดงพริกขี้หนูซอยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตัดหวานนิดนึงด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวนั่นเองนะคะ กับน้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนครึ่งค่ะ น้ำตาลทรายแดงอีก 3 ช้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวเขานะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน เอาจนหนึบจนที่เราพอใจนะคะ แล้วก็จะตัดด้วยเกลือป่นนิดหน่อยนะคะ ใส่ด้วยน้ำปลาค่ะ เขาจะได้มีกลิ่นหอมน้ำปลานิดนึงนะคะ ไม่งั้นจะไม่เป็นน้ำปลาหวานนะคะ ตอนนี้ทั้งน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายแดง แล้วก็เกลือรวมถึงน้ำปลาก็รวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวไฟเอาไว้เรื่อยๆค่ะ จนกว่าที่เราจะพอใจนะคะ เอาหนึบเอาเหนียวแค่ไหนก็ตามแต่ใจเราเลยค่ะ ตอนนี้น้ำตาลที่เคี่ยวไว้กับน้ำปลาเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่หัวหอมซอยแล้วก็พริกนะคะลงไป แล้วเคี่ยวต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วค่อยยกลงเนาะ เพราะว่าที่บ้านบางคนก็จะทาน บางคนก็ทานเผ็ด บางคนก็ทานไม่เผ็ด บางคนก็ไม่ทานกุ้งแห้งนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่กุ้งแห้งเนาะ เดี๋ยวเร่งไฟขึ้นนิดนึงนะคะ ให้เขาเดือดปุดๆเริ่มเดือดแล้วค่ะ มะม่วงก็พร้อมแล้ว จะมีบางลูกนะคะ สุกนี่ก็ยังอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ส่วนด้านนี้ก็ เนี่ยเดี๋ยวจะใช้ด้านนี้ อร่อยแน่นอนค่ะ มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ สูตรของเราเองค่ะ เดี๋ยวมาอร่อยด้วยกันเนาะ นี่ ทำตั้งเยอะนะคะ เคี่ยวไปเคี่ยวมาเหลืออยู่เท่านี้ ไม่ถึงครึ่งกระปุกเลย ทำน้ำปลาหวานนี่เปลืองน้ำตาลมากเลยนะคะ สรุปแล้วนี่เราใช้น้ำตาลมะพร้าว3ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง3ช้อน อัตราส่วนเท่ากัน แล้วก็น้ำปลาอย่างดีนะคะ ช้อนครึ่งค่ะ ช้อนโต๊ะครึ่ง ตัดเกลือป่นนิดนึงนะคะ พอให้มีรสปลาแรมปลาแรมค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปหามะม่วงดิบมาเพิ่มนะคะ ท่าทางเห็นทีจะไม่พอกินซะแล้วนะคะ อร่อยอร่อยกัน เป็นไงคะหน้าตาใสกิ๊กเลยนะคะ น้ำปลาหวานของเราใสมาก ถูกสุขอนามัยด้วยนะคะ สะอาดทุกขั้นตอนค่ะ ล้างทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอมแดง พริกจินดา หรือ สิ่งของต่างๆที่เรานำมานะคะ คือผ่านความร้อนทั้งหมดเลยค่ะ น้ำม่วงน้ำปลาหวาน อร่อยอร่อยค่ะ